สวัสดีค่ะ นิตตี้ ช่องจิตสัมผัสค่ะ คลิปนี้ค่ะจะแชร์ในเรื่องของการปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรแล้วก็การปรับภพภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรคืออะไรค่ะ การที่เจ้ากรรมนายเวรของพวกเราเนี่ยได้รับการปรับภพภูมินั้นนะคะ ก็คือหมายถึงเจ้ากรรมนายเวรที่ไม่มีชีวิตนะคะ เป็นพวกภูตผีปีศาจเป็นเปรตหรือเป็นอสุรกายที่พวกเขาได้รับความทุกข์ทรมานค่ะ ทีนี้เมื่อได้รับบุญจากพวกเราแผ่ให้พวกเขาแล้วอะค่ะ เขานำไปใช้แล้วพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีความสุขมากๆ มีบุญมากพอแล้วค่ะ ถึงเวลาของพวกเขาเหล่านั้นที่จะได้ไปเกิดในภพภูมิใหม่เนี่ย เขาก็จะไปตามทางของพวกเขานะคะ ไปเป็นเทวดา หรือไปในภพภูมิที่สูงขึ้น หรือไปตามทิศทางของพวกเขาค่ะเมื่อเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นเนี่ยมีพลังอำนาจมากขึ้น มีความสุขเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ จากปกติเนี่ยเขาจะคอยขัดขวางเราใช่ไหมคะ จะคอยอาฆาตพวกเรา หลังจากที่เขาได้รับบุญแล้ว ได้รับการปรับภพภูมิไปแล้วเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นจะไม่อาฆาตพวกเราแล้วค่ะ จะไม่คอยขัดขวางพวกเราอีกต่อไป แต่ว่าจะกลับมาคอยช่วยเหลือ ในเวลาที่พวกเราเนี่ยต้องตกอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ลำบากหรือว่าในเวลาที่พวกเรามีความทุกข์ จากที่เคยแค้นแล้วก็จะมาเป็นมิตรที่ดีต่อกัน คอยช่วยเหลือให้ความเมตตากับพวกเรานะคะ ท่านหลวงปู่ดูนะคะ ท่านได้รับวิชานี้มา แล้วก็ได้มาสั่งสอนในส่วนของลูกศิษย์ของท่านเนี่ย เป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยที่ท่านได้ได้สร้างเป็นพระผง พระจักรพรรดินะคะ แล้วก็จะมีพระคาถามหาพระจักรพรรดิเนี่ย เป็นเครื่องมือสำคัญในการปรับภพภูมิด้วย เพื่อที่จะน้อมนำบารมีของท่านเนี่ยเข้ามาหาพวกเราขอพลังของท่านเนี่ยนำไปปรับภพภูมิได้ด้วย การที่เราจะปรับภพภูมิได้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยกำลังบุญของพวกเราด้วยนะคะ ที่พวกเราได้สร้างบุญมา ได้ทำการอธิษฐาน แล้วก็ได้ทำการเชื่อมโยงบุญนี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร เราจะขอบารมีจากหลวงปู่ด้วยใช่ไหมคะ มารวมกับบุญของพวกเราเพื่อที่จะเชื่อมบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรของพวกเราด้วยค่ะโดยที่จะมีเงื่อนไขอยู่สามประการนะคะ หนึ่งก็คือเราจะต้องมีความสม่ำเสมอ สม่ำเสมอคือการสวดมนต์สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็สองมากพอก็คือมีพลังที่มากพอแล้วนะคะ แล้วก็นานพอแล้ว คือทั้งสามอย่างนี้มารวมกันนะคะ เราจึงจะใช้บทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยเข้ามาเป็นตัวช่วย ท่านหลวงตามาท่านจึงได้บอกให้พวกเราว่าพื้นฐานเลยในการที่เราจะสร้างพลังในการที่เราจะปรับภพภูมิ ขอให้พวกเราเนี่ยสวดมนต์ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ พอเราเริ่มมีพลังเราจะมีความรู้สึกว่าอยากช่วยคนนั้นอยากช่วยคนนี้อยากทำตรงนั้นอยากทำตรงนี้ค่ะมันจะมีพลังขึ้นมาแล้วจะทำให้เราเนี่ยไปได้เรื่อยๆแต่ถ้าพลังเรายังไม่พอค่ะเราจะทำมันก็จะยังไม่ประสบความสำเร็จคาถามหาจักรพรรดิจะเป็นคาถาค่ะที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมากเลยช่วยปรับเรื่องร้ายต่างๆให้กลับกลายมาเป็นเรื่องดีค่ะแล้วก็จากเรื่องที่ดีอยู่แล้วก็จะยิ่งทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะเหมือนจากหนักให้กลายเป็นเบาจากเบากลายเป็นไม่มีค่ะ ในส่วนของพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ย จะเป็นพระคาถาของสูงนะคะผู้ที่มีจิตบริสุทธิ์เนี่ยสามารถที่จะ สวดแล้วก็นำไปแผ่เมตตาให้กับดวงจิตวิญญาณ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวของพวกเราเนี่ยเพื่อปรับภพภูมิต่างๆให้พวกเขาสูงขึ้นไม่ต้องทนทุกข์ทรมานไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามค่ะ อยู่ในบริเวณบ้านของเรานะคะตามถนนหนทางตามตลาดหรือที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้พวกเขาเหล่านั้นได้ ทั้งหมดเลย โดยการที่เราน้อมนึกถึงหลวงปู่ดูค่ะขอให้ท่านได้ช่วยนะคะโดยผ่านพวกเราค่ะสมมุติว่าเราไปอยู่ณที่แห่งใดแห่งหนึ่งเราต้องการที่จะเชื่อมบุญนะคะเพื่อการปรับภพภูมิส่งวิญญาณให้แก่ภพภูมิในบริเวณนั้นๆเนี่ยก็ให้เรากำหนดนะคะขอ พลังจากองค์พระจักรพรรดิขอพลังจากหลวงปู่ดูค่ะ น้อมจิตของเราเนี่ย แผ่ออกไปพร้อมกับการท่องคาถามหาจักรพรรดินะคะเป็นการส่งวิญญาณปรับภพภูมิบริเวณแถวนั้นด้วยถึงแม้ว่าเราจะยังไม่มีตาทิพย์อาจจะไม่เห็นรูปกายของเราโอปติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตามค่ะขอเพียงแค่จิตของพวกเราเนี่ยมีความใสสะอาด จิตใจของเราเนี่ยมีความเมตตาค่ะเป็นบุญนะคะแล้วก็หวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเหล่านั้นโดยการแผ่ครอบบุญเนี้ยสามารถใช้กับคนที่พวกเราปรารถนาหวังดีได้หรือแม้กระทั่งกับศัตรูนะคะที่พวกเราเนี่ยต้องการเปลี่ยนให้เขากลับกลายมาเป็นมิตรกับพวกเราก็ได้เช่นเดียวกันพระผงจักรพรรดิแล้วก็พระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยเรานำไปใช้ในการปรับภพภูมิไม่ได้เป็นการใช้พลังของพุทธคุณเพื่อเป็นการเบียดเบียนผู้อื่นนะคะแต่เป็นการใช้กำลังบุญเพื่อให้พวกเขาเนี่ยอนุโมทนาบุญแล้วก็ เราก็จะสามารถช่วยดวงวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากรวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้อีกเป็นจำนวนมากด้วยในการที่เรา จะนำไปใช้เนี่ยมันจะมีข้อปฏิบัติอย่างไรนะคะก็ ขอให้พวกเราเนี่ย อาราธนาค่ะ องค์พระจักรพรรดิหรืออาราธนา องค์พระผงหลวงปู่ดูนะคะทำไว้ในมือของพวกเราแล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิค่ะ เมื่อสวดจบแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยสวดตามด้วยบทสัพเพ แล้วก็นึกน้อมบุญให้แก่ ดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นทั้งหลายที่พวกเราต้องการแผ่บุญไปให้พวกเขาเหล่านั้น โดยให้พวกเราเนี่ยนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นการทำใจให้ทรงอยู่ในคุณงามความดีค่ะมีพรหมวิหารสี่ก็คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นที่พึ่งก็คือการไม่ถือโกรธผู้ใดค่ะมีแต่ความหวังดีนะคะเป็นการทำใจให้สว่างเมื่อใจของเราสว่างแล้วอะค่ะ มันก็ย่อมที่จะทำลายความมืดได้วิธีการที่เราจะสวดคาถามหาจักรพรรดิเพื่อปรับภพภูมิค่ะ เราจะทำอย่างไรนะคะ ก็ให้เราเนี่ย น้อมนึกถึงนะคะ อาราธนาบารมีรวมของหลวงปู่ทวดบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุดค่ะ น้อมรำลึกถึงพระพุทธรูปปรางพระจักรพรรดิหรือพระพุทธรูปทรงเครื่องนะคะที่พวกเรานับถือ ตั้งนะโมสามจบค่ะ กราบสามครั้ง แล้วก็สวดคาถามหาจักรพรรดิตามกำลัง วันเกิดของผู้ที่เกิดในแต่ละวันท่องคาถามหาจักรพรรดินะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถรังอาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิขอสิ่งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานจงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จเป็นจริงโดยฉับพลันทันใจทุกประการอิมังสัจจวาจานังอธิฐามิพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็ให้เชิญพระเข้าตัวนะคะโดยการแผ่บุญปรับภพภูมิส่งวิญญาณด้วยบทสวดที่ว่าสัพเพพุทธาสัพเพธัมมา สัพเพสังฆาพระลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ว่าห้าจบนะคะ แล้วก็กล่าวว่าพุทธังอธิฐามิธัมมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิค่ะ หลังจากนั้นให้เราอธิษฐานจิตค่ะแผ่เมตตาออกไปให้กับดวงจิตวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรเหล่านั้นค่ะโดยที่เราจะระบุ สถานที่ก็ได้ ระบุชื่อก็ได้ถ้าพวกเรารู้ชื่อเขานะคะอย่างเช่นตัวของเราเองเนี่ยเราจะกล่าวคำว่าลูกขออาราธนาบารมีรวมของหลวงปู่ทวดบารมีรวมของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นที่สุด ขอ หลวงปู่ครอบวิมานปรับภพภูมิส่งวิญญาณให้กับดวงจิตวิญญาณของเจ้ากรรมนายเวรเหล่านี้ค่ะ ให้ได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ด้วยเถิด ขอให้ท่านเหล่านั้นได้กล่าวคำว่าสาธุน้อมรับบุญจากบารมีรวมของหลวงปู่ดูได้ตลอดไปค่ะ กล่าวคำว่าสาธุ ซึ่งถ้าดวงจิตวิญญาณที่ไม่แรงเขาก็จะไปในทันที แต่ถ้าหากว่าพวกเขาค่ะ ยังแรงอยู่หรือว่ายังรับบุญไม่พอเนี่ย เขาก็จะยังไม่ไปโดยการให้พวกเราสังเกตตัวเราเองว่าเราเบาหรือเปล่า สามารถที่จะสวดแบบนี้ได้เรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะเบา จนกว่าเรารู้สึกเบาก็หมายความว่าพวกเขาได้ไปแล้วค่ะ มีหลายๆท่านถามเข้ามาว่าเออจะทำอย่างไรแล้วก็จะปฏิบัติอย่างไรนะคะ ก็ขอมาแชร์ในคลิปนี้ค่ะ ให้ท่านได้นำไปปฏิบัตินะคะ ซึ่งตัวเราเองก็ได้ปฏิบัติตาม แล้วก็ได้ผ่านพ้นมาเรื่อยๆค่ะ ทุกเคสนะคะ ต่อให้เป็นวิญญาณร้ายแค่ไหน วิญญาณดื้อแค่ไหนค่ะ พวกเขาก็ไปสู่ภพภูมิใหม่ด้วยบารมี รวมของหลวงปู่ดูครูบาอาจารย์ค่ะ ได้ช่วยปรับภพภูมิ ส่งให้ดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นได้ไปสู่ภพภูมิใหม่ค่ะ ขอขอบพระคุณมากเลยที่เข้ามาติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ